สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนหากล่องนะครับ จุดกล่องเกิดแรกก็คือกล่องตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเดินขึ้นไปบนเหยียบนะครับนี่ก็จะได้คริสตัลหนึ่งอันละ จุดต่อไปเป็นจุดที่สองนะครับ เวลาเกิดในสิบสามนาทีนะครับ กล่องจะหายก็ราวๆสักประมาณ สามนาทีนะครับเราก็รอทางลัดเลยไปเกิดแล้วเลาะตรงนี้นะครับ ก็กล่องนี้เรายืนเหยียบกล่องนี่ เราได้สุ่มดอกให้ได้นะครับ ตอนที่ต่อไปนั้นเดี๋ยวผมพาไป ก็จะเกิดตรงนี้เลยประมาณนี้หันหน้าทางกล่องมาเนี่ย ไม่ใช่ใช่อ่าสิบสาม ยี่สิบกว่านาทีนะครับ จนตรงนี้ เราเดินเหมือนเดิมแล้วก็ไปเหยียบปุ๊บเราจะสุ่ม drop ให้ สำหรับใครที่ดวงดีก็จะได้คริสตัลนะครับ ไปอัปเกรด กิจกรรมสลามนะครับ มาใหม่ ผมพาไปดูเลยนะ ครับเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ก็จะมีสามสิบห้าสลออันนี้ผมก็ไปหาทำ iron นะ นี่ก็เป็นหนึ่งดาวอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดนะครับ ก็จนถึงสิบนะครับก็จะถึง ห้าดาวนะครับสิบ damage นะครับ ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ในนี้เลย ก็สำหรับอัปเดตต่อไปก็คือคืออัปเดต ด่านนะครับ อันนี้เป็นด่านเลเวลสิบนะครับ ขึ้นไปสามารถใช้เป็นทางลัดได้ครับเลเวลยี่สิบห้านะครับ ก็สองดาวหนึ่งดาวนะครับ ก็สำหรับใครที่เวลเกินนะครับเดี๋ยวขี้เกียจเดินนะครับสามารถเติม ที พี ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบไอคลิปนี้ก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ไปเจอกันครับ